ผมนายสิทธิภาพคำศรีครับ นักวิชาการพัฒนาชุมชน ชำนาญการสำนักงานสังกัดสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเบญจลักษ์นะครับจะพาพี่น้องมา เยี่ยมชม สวน ตาตุ๋ยยายกุลนะครับ ซึ่งเป็นสวนที่ทำเรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียง โคกหนองนาโมเดลนะครับ จะมีกิจกรรมอะไรบ้างก็ จะให้พี่น้องเนาะ ทั้งคุณพ่อคุณพี่นะครับได้พาเฮา ชมนะครับในเรื่องของ การเฮ็ด โคกหนองนาโมเดลนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางทองกุลบุญเรื่องศรีค่ะ
สวัสดีครับ ผมสมัยบุญเรื่องศรีครับ
ป้ามานั่งอยู่นั่น พอมันใหญ่ก็มาเอา พอมันเนี่ย
ครับ ในเรื่องของการทำ โคกหนองนาโมเดลนะครับจะ พี่น้องเขาได้น้อมนำนะครับทั้งสวนบนได้น้อมนำ มาเฮ็ดในเรื่องของ เฮ็ดเป็น
โคกหนองนา
โคกหนองนาโมเดลนะครับในเรื่องของ ขุด สระมาเฮ็ดเป็นโคกเนาะ
ค่ะ
พี่น้องขุดสระมาเฮ็ดเป็นโคกแล้วครับ ก็มีที่หน้า นะครับ อยากให้พี่
ทั้งสองคนนี่ละ
ทั้งสองคนนี้ได้เล่าความเป็นมานะครับว่า สวนเฮานะครับได้เฮ็ด ความเป็นมามีอย่างแหน่นะครับ
ค่ะ ก็คืออยู่นี้นะคะ พื้นที่หาไรเนาะค่ะ พื้นที่หาไรแล้วก็ขุดสระสามลูกค่ะขุดสระสามลูกมาเฮ็ดเป็นโคกนะคะ มาทั้งโคกกับปูพืชหาระดับค่ะ สูงกลางเตี้ยเลี่ยดินกินหัวค่ะ ทั้ง พืชสูงก็มีอันนี้ต้นยางนาค่ะพะยุงมะฮอกกานี ประดูค่ะไม้แดง ไม้กลางก็คือต้นม่วงต้นมี่ค่ะ ค่ะ กับพืชเตี้ยก็คือพวกไอ้ มะละกอเนาะค่ะที่เป็นประกอบอาหารได้เนาะค่ะ ค่ะเลียดินก็ ค่ะ แต่เลียดินก็มีพวกนี่ละค่ะ พวก มีฟักทองมีหยังที่แบบปลูกน้ำอันคันแท่ทองคำเนาะค่ะนะคันแท่หน้า นี่ค่ะ คือผักหวานปลาผักกันกับปลูก เป็นพืชชั้นล่างเนาะค่ะ ค่ะ
อันต้นยังคุยถามในคนไกลๆมาครับ มาถาม
ต้นหยังนี่ต้นหยังนี่
ต้นนี้ต้นบุกค่ะ ต้นขมุกบานเฮ้าต้นบุกค่ะ
เฮ็ดอีหยังเข้าไปเนี่ย
ปลูกบ่เนี่ยครับเพื่อจังไดเนี่ย
ค่ะมาค่ะมาปลูกค่ะ เอาปลามาไว้ในสวนเนาะมาไว้ในบ้านเสมอหากินธรรมชาติมาหยานะคะมาไว้บ้าน ตอนนี้เป็นต้นประกอบน้ำค่ะ
โอ้ประกอบน้ำ
ค่ะ
<laughs> คุยฟัง
ต้นนี้ต้นพะยอมค่ะต้นพะยอมค่ะ
พยอม ครับ
พยอม
ค่ะ
พยอม
นี่กกม่วงกะปลูกพริกไทยใส่น้ำค่ะ เป็นพริกไทยใส่
อืม
จะได้เลี้ยงกันนะคะขึ้นไปน้ำกกม่วง ให้กกม่วงเป็นไอ้ข้างให้เพื่อน
อันนี้ต้นหนึ่ง
ต้นนี้ปะคะต้นนี้
ต้นนี้ต้นประดู
เป็นต้น ประดูค่ะ
ประดู
ดูแดง
ประดู
ถามกับทางไหน
ต้นแดง
ต้นนี้กล้วยก็คือปลูกกล้วยเป็นพี่เลี้ยงเนาะค่ะอยู่นี่
ดีๆเลยบอกถามเลย
จะเน้นกล้วยเป็นพี่เลี้ยงนะคะย่ำนั้นก็สิแปรรูป แปรรูปสินค้าขาย
เขาแปรรูปเขาแปรรูปอย่างแน่นกล้วย
เฮ็ดเป็นกล้วยฉาบค่ะกล้วยฉาบกล้วยเบรกแตก
มีบ่
มีให้เบิ่งค่ะมีให้ซิมพร้อม
โอ้กล้วยงามไป
โอ้ยกล้วยมันจะเคลื่อนยังไงเนาะ
ค่ะ มันหลายสายพันธุ์ค่ะกล้วยอยู่นี่
พันธุ์หยังไงครับนี่
ตัวนี้เขียวพระเทพค่ะทุกสูงนี่เขียวพระเทพ
โอ้เนาะอันนี้ต้นไม้หลายพะยูง
ค่ะ ค่ะค่ะ ตัวนี้ก็เป็นต้นม่วงต้นนี้พืชสั้นไหนก็เป็นข่าค่ะพวกข่าพวกไอ้
ตัวนี้ผักพริก
ผักซาผักคิกค่ะ
ผักกระจรพอ
ค่ะ
ปล่อยขึ้นไปน้ำต้นไม้
ค่ะ
เป็นธรรมชาติ
ค่ะ ก็ปลูกเป็นระดับระดับมาค่ะมันก็พึ่งพากัน
ตอนนั้นก็เว้าที่ว่าตอนนี้กำลังมาพาพี่น้องมาเบิ่งคณะทองคำอยู่
ครับครับ ตอนนี้นะครับกำลังพาพี่น้องมาเบิง คณะทองคำเนาะ ว่าง่ายๆคือคันแท้ทองคำนี่ล่ะ
ครับ
บ่มีพักมีหยาก็มาไป
อีกในหนึ่งก็
นี่เท่านั้น
คันแท้เงินล้าน
โอ้อันนี้คือดอกยังนี่
นี่ค่ะดอกกระเจียวค่ะเจียวหวานเพชรน้ำผึ้ง
ดอกกระเจียว
ต่อไปนี่หน้าน้องสิมีราคาได้ครับ
ค่ะ
<laughs>
ไป
แต่กระแซมโดยกบผักหวานค่ะไต่กกแดงก็เป็นกบผักหวานปลาค่ะเป็นพวก มันจิมากไม้แดงนะคะเป็นผืชพี่เลี้ยง
ข้างๆก็มีหน้าเนาะ
ค่ะเป็นผักค่ะค่ะเป็นหน้าค่ะ
ต้นหยัง
ผัก
ต้นหยังคะน่ะ
ตัวนี้ปะคะตัวนี้ผักชายาค่ะ
อ๋อ ผักชายา
ไข่ชายา
พยาหรือผักชูรส
ค่ะ
ไปลวกไปผัด
ค่ะ
ต้นไม้แดงนี่ปลูกจักปีได้ไงซ้ำนี่
ไม้แดงเนี่ยปะคะตัวนี้ดิ2 ปีกว่าค่ะ
2 ปีบ่ไงซ้ำ
ค่ะถึงอยู่2 ปีกว่า
2 ปีกว่านี่
ค่ะ นี่กะบักฮุ้งนี่กะปลูกแต่พร้อมกันล่ะค่ะ <laughs> ค่ะแต่พร้อมกันเลย บ่ตายอยู่ได้
โอ้สมบูรณ์สมบูรณ์เนาะ
ค่ะ
โอ้นี่ไม้หาระดับนี่ยังแน่บ่พี่น้องฟังนะครับนี่
ไม่หาระดับบอกคะสันสูงก็คือนี่ต้นนี้ก
โยก็ไม่ดู
กดู ต้นไม้ดูค่ะไม้ดูไม้แดง
ต้นย่าง
คือเป็นไม้สูงเนาะ
ดู ค่ะไม้สูงค่ะ
ไม้สูงไม้กลาง
ไม้ก้างก็คือต้นม่วงนะคะพวกต้นม่วงต้นไม้ผลค่ะ
ตบต้นม่วง
อันนี้กล้วยยังมีกล้วย
ต้นนี้
อันนี้กล้วยหอมหอม
หอมเขียวค่ะหอม
กล้วยหอม
เขียว
เขียว
กำลัง ออกเครือนี่
นี่แหละค่ะแป้รูปเพชรเป็นกล้วยไอ้เป็นเค้กกล้วยหอมค่ะ
เสร็จเป็นเค้กกล้วยหอม
เดี๋ยวนี้จะบ่ได้ขายเครือขายแต่เป็นแปรรูปค่ะ
ตัวนี้กล้วยหักมุก
ตัวนี้ฮักมุกค่ะกล้วยฮักมุกว่านี่
หักมุกเอาไว้เฮ็ด ไอ้กล้วยฉาบ
นี่ก็สาม
สีมันสิออกงามนะ
ครับ
อันนี้คือในพื้นที่โคกเนาะ
ค่ะ
เป็นที่โคก
พื้นที่โคกนี่มีเฮ็ด หนองขุดจากหนองไงเนาะ
ขุดจากหนอง
ค่ะ เอาขุดจากหนองขึ้นมาเฮ็ดโคค่ะ
ครับ
โอ้อันนี้มีเห็ดพร้อม
มีเห็ดพร้อม
<laughs> ค่ะถ้ามีโคกมีต้นไม้เฮ็ดก็เกิดละค่ะ
นะ ครับ
เห็ดธรรมชาติเนาะ
ค่ะ
ครับ
ครับเนาะนี่คือคณะทองคำเลยเนาะ
ครับ
โอ้อันนี้ดอกอย่างนี้ครับนี่
ดอกบัวสวรรค์ครับ
ต้นนี้บัวสวรรค์ค่ะ
บัวสวรรค์
ครับนี่คือผลพวงมาจากการขุดเนาะ
ค่ะ
ครับ
เดี๋ยว
การเฮ็ดโคกหนองนาโมเดลครับ
เราเบิ่งกันอันนี้คือ นะอันนี้บักม่วงบักฮุง มันนี่จะไปเบิ่งมันท่านใดกัน
พาพี่น้องไปเบิ่งเตะเนี่ย
ไปเบิ่งทางบ้านก่อนบ่
เอา
เบิ่งที่อยู่อาศัยก่อนก็ได้ค่ะ
ครับ
ค่ะ
อันนี้คือที่อยู่อาศัยเนาะ
ค่ะ รอบบ้านก็เฮ็ดเป็นหัวรั้วกินได้ค่ะ นี่คือขี้เหล็กเนาะค่ะ
ปีขี้เหล็กเนี่ย
นี่เป็นขี้เหล็กเป็นบักอันนี้
เป็นเขือเนี่ย
บักเขือบักหยังก็ปลูกไว้ เฮ็ดเป็นรั้วกินได้ค่ะ
มีผัก ทุกประเภท
ครับ
จ้า
โอ้ ข้าง บักหยังบักเงี้ยวบ่
บวบงูค่ะบวบงูตัวนี้ค่ะบวบ
นกบวบงู
ครับเป็นบวบงูมั้งน่ะ
งู ค่ะ ค่ะ ซุ่มประตูเข้าบ้านที่กินได้
ครับส่วนกินได้
<laughs> ค่ะ ตอนนี้สวนครัวน้อยๆค่ะ
โอ้คือยาวแต่นอกบัดนี้เนาะ
อ่า
อยากได้เด้อ
<laughs> บักฟักยาวค่ะ
เออฝักยาว
ฝักยาว
บักปาดว่ากันเพิ่นนะ
เออ
แต่นี่ก็ผักใบบัวบกค่ะ ใบบัวบก ใบกะเพราค่ะ นี่ตัวนี้หอมเลย
หอมเลย
ค่ะ
หอมเลยนี่หมายถึงไงมันหอมบ่
ฝักแว่
เลื
<laughs> พันมันค่ะ
อกมาแต่เลย
<laughs> พันมันค่ะ
คือฟัน
ค่ะ
4,000
อันนี้คือเขตพื้นที่บ้านเนาะ
ค่ะตอนนี้เฮ็ดเป็นสวนครัวน้อยๆค่ะข้างบ้าน ค่ะ คันนี้ก็เป็น ล้อรถค่ะเฮามาปรับ เฮามาที่เขาบ่ใส่แล้วเฮามารีไซเคิลมันเป็นที่ของใส่ได้เนาะค่ะ มาเพิ่มมูลค่า
เอาที่ขวดๆนี่เฮ็ดหยังนี่
ตอนนี้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ
ครับเบิ้ง
นี่ค่ะ นี่ค่ะ
อันต้นหยัง
นี่ค่ะต้นนี้ทุเรียนค่ะ
ทุเรียนเนาะปลูก
อ๋อทุเรียน
ค่ะ
ได้อยู่บ่
ปลูกขึ้นได้คือกันล่ะค่ะ ต้นทุเรียนพันธุ์นกกระจิบมันก็เลยต้นแนวนี้ ค่ะ
โอ้ยผักขะแยงก็มีตัวนี้
ครับผักขะแยงก็มีปลูกไว้ใกล้
ค่ะ
เพราะว่าสิได้ประกอบอาหารง่าย
ใส่ต้มปลาเนาะ
ใส่ต้มปลา
ค่ะ
ครับ
เอาสิหากินน้ำ
ผักขะแยงผักแพรว
ให้น้ำหน้ามันยากแล้วซุมื้อ
ยากแง่แมนครับ
ค่ะ
เพราะว่ามีแต่ฉีดบานฉีดยา
มีแต่สารเคมีมีแต่ยาฆ่าหญ้า
เขาต้องเอามา ปลูกใกล้ๆ
ตัวนี้ เป็นอ่างล้างมือค่ะที่ประยุกต์ใส่จากล้อ
อ่า
ประยุกต์ใส่จากล้อรถ ที่เขาอันนี้ของเหลือใส่แล้วนะคะ
อ่า อ่า โอเคครับมา สุดยอด
เอาในบริเวณบ้านนี่หยังแน่ครับเขตบ้าน
เขตบ้านมาค่ะก็สิปลูกนี่แหละค่ะปลูกพืชสวนครัว ค่ะเสียเป็นหัวกินได้อ้อมบ้านเลยนะคะ
แบบ
นี่บักม่วงนี่บักเขียบ
ค่ะ
หางยางบักพริก
ค่ะ
ครับพริกอันนี้ก็เป็นพริกขี้หนู
ตอนนี้พริกขี้หนูค่ะตอนนี้
บ่ได้ปลูกเกิดเองมัน
บ่ได้ ปลูกอินทรีย์ค่ะม้วนนี่บ่เคยอันนี้
เกิดเอง
แรกๆก็ปลูกอยู่ดอกบัดที่นี่มันนกก็ไปขยาย
บ่เคยได้ฉีดยาหรอกค่ะ
เราไปเบิ่งน้องเนาะมีไปเบิ่งน้องหยังแน่บัดนี้
ค่ะ เอาหัวอาหาร มีน้องป้าค่ะตอนนี้ป้ากินเนื้อค่ะที่เลี้ยงที่ขุดสระ
ไอ้ที่ห้อยๆนี่คือหยังนี่
อันนี้คือเขตบ้านเนาะ
ตอนนี้บ่คะเฮ็ดให้มันยืดค่ะเฮ็ดให้มันยาว
ครับ อ๋อเฮ็ดให้มันยืดโอ้ยเคล็ดลับด้วยนี่ เคล็ดลับเฮ็ดให้มันยืด
ปกติสิงอนะคะว่างูเงี้ยว่าจะสิงอดิฉันเอาผูกไว้ผูกทวงไว้มันเป็นยืดยาวค่ะ
นี่คือ สารสร้างความยาว
ตอนนี้ก็ใส่น้ำโซลาร์เซลล์ค่ะมาเติมสระ ค่ะมาเฮ็ดเป็นน้ำตก แต่ว่าดึงน้ำจากไอ้ โซลาร์เซลล์มาค่ะ เป็นน้ำมาแต่ลำห้วย ค่ะเอามาลงมาเติมสานะคะสาป่า
บ้านสวนตาตุ๋ยยายกุลก้าวตามรอยพ่อครับ
อันนี้น้องแรกเนาะแปะ
ค่ะ มาค่ะสิพามาเบิ่งป้า
คนบ้าต้นไม้คนบ้าปลูกต้นไม้
ไปทางพี่ปะ ไปทางพี่ อาจจะลงไปเกียดได้ล่ะ
อันนี้มันมาถึงบ่อเลี้ยงปลา
ตอนนี้เป็นบ่อเลี้ยงปลาค่ะ มาวันนอตื่น
บ่อเลี้ยงปลา
ค่ะ
มันบ่เคย
แต่ละคือบ่คืน
เดี๋ยว <laughs> ญาติคนหลายว
โอ้นานมาแล้วมาแล้ว
่
ปลาดุกก็มีปลา
ตัวนี้ปลาดุกปลาสวายค่ะปลานิ่นปลาใน
อืม
ปลาตะเพียนค่ะ ตัวนี้ ปลาเข็งปลาหมอเทศก็มีค่ะ ตัวนี้สิเป็น
ปลากินสัตว์เนาะปลากินพืช
ตาตัวปลากินพืชค่ะตัวนี้มันสิร่วม
อืม
ค่ะ เอาโคกตัวนี้แหละค่ะมาเฮ็ดหมอง มาปลูกบ้านนะคะเอาสาตัวนี้ขุดดินขึ้นมาเฮ็ดหมองปลูกบ้านค่ะ
อืม
สาหน่วยแรก ไปหัวหน้าเนี่ย เอาไปเกลือผลนะ
อุดมสมบูรณ์คักเนาะ
<laughs>
แนวอยู่แนวกิน
ค่ะ
ผลไม้รากไม้
ตัวนี้วะคะ ตัวนี้ต้นพะอีทอนค่ะ
เขาจะทอน
เอามาเป็นพืชพี่เลี้ยงผักหวานค่ะปลูกเป็นนี่ผักหวานปลาค่ะ
อืม
เอาต้นพะอีทอนเป็นพี่เลี้ยง
ลวก ตำแจ่วแซ่บๆเลยเนี่ยลวกผัก
<laughs> ต้นนี้ตะครบยักษ์นะคะนี่ต้นตะครบยักษ์ต้นนั้นลินจีค่ะลินจีนครพนม ตะกบยักษ์ ค่ะ พอดีลินฟ้าเตี้ย
หน่วยนี้คือหมากกระบอกบ้านเฮาแต่ว่าหน่วยใหญ่ ต้นมันปลา
โอ้หนนมันปลาบ่เนี่ยอืม
ค่ะ
หาเบิ่งยาก
กบกันเก้า
หอมเลย
ค่ะ
ดอกมันสิหอมยาม
อืม ครับ
นี่ค่ะสายอีกหน่วยหนึ่งหน่วยที่สองค่ะตอนนี้ ค่ะ สายหน่วยนี้จะบ่จกเลิกนะคะไว้เลี้ยงปลากินพืช ค่ะตัว
โอ้ยกบ
นี้กบค่ะตัวนี้รุ่นอันนี้รุ่นกลางค่ะ พอพันธุ์แม่พันธุ์เพิ่นอยู่ทางใต้
อืม
ค่ะ ท่านี้ก็เป็นกบรุ่นน้อยค่ะตัวนี้
กบห้อย
ค่ะ
ประมาณเดือนเหมือนจังได
ตัวนี้บ่ทันถึงเดือนค่ะประมาณ 2 อาทิตย์นี่แหละค่ะตัวนี้
บ่ทันถึงเดือน
2 อาทิตย์ตัวนี้
อืมครับ
ค่ะ นี่ค่ะ นี่ ค่ะถ้าเลี้ยงใส่กระซังแน่นี่มันสิบ่เน่าเนาะค่ะมัน
ครับ
มันบ่
บ่คือบ่อพลาสติก
บ่มีน้ำ
ได้เปลี่ยนน้ำ
ค่ะ
มันสั่งเลยบัดนี้ มาสลิปสลิปแล้วกัน นะครับนอน
โอ้
ยกอยู่ไม่
นั่นน่ะยกอวยหนาไปพุ่น
อืม
ยกอวยหนาไปทางพุ่นจ้ะ แต่ทางหลังทางหนาไปพุ่น อวย บน
อืม มาสัมภาษณ์ได้สรุปกันนี่เนาะ
อ้าวเรา จากที่เฮาเฮ็ดโคกหนองนาโมเดลมานี่แต่เฮ็ดตาม แนวทางของพ่อหลวงเนาะ
ครับ
เดี๋ยวอีกสักนาที
เฮาเฮ็ดแล้วมันดีจังใดเกิดประโยชน์จังใด
เกิดประโยชน์บ่คะคือ แนวกินหลายเฮาก็มีแนวอยู่ในกินล่ะค่ะหนึ่งอีกสองอย่างคือเฮา ลดรายจ่ายในครัวเรือนเฮาค่ะ
ครับ
ค่ะเฮาบ่มีรายจ่ายเฮาก็เป็นรายได้ของเฮานะคะ
แม่น
ค่ะ นี่ล่ะค่ะสินค้าที่แปรรูปกับตัวนี้ล่ะค่ะนี่ของจากหัวจากสวนเฮา
แตงไทยก็มีอ้อมเฮ็ดพร้อม
ค่ะ
<laughs> เฮ็ดป่าเฮ็ดดิน
ตัวนี้กล้วยฉาบหวานค่ะมีฉาบหวานตัวนี้ฉาบหวานค่ะ
ครับ ครับ
ตัวนั้นจะเป็นอบเนยค่ะ
อันนี้เกิดจากโคก
ค่ะนี่แหละค่ะ
ครับ
กล้วยจากสวนท่านนี่แหละครับ
ค่ะกล้วยจากสวนค่ะมาแปรรูปนะ ตัวนั้นจะเป็นเบรกแต่ก็มีค่ะ ฉาบเข้มก็มีแค่นี้
กล้วยเนื้อใหญ่ๆ
ตัวนี้น้ำว่าค่ะ
นำว่า
จำว่า
พื้นบ้านเฮาละ
ค่ะน้ำว่าพื้นบ้าน
ที่มีเห็ดนั่นอยู่เนาะ
ครับ
เห็ดก็มีค่ะเพราะว่าอยู่ในโคกเฮานี่แหละค่ะเพราะว่าคันเฮามีต้นไม้มันก็จะมีเห็ดค่ะ
นี่เฮ็ดดิน เฮ็ดแดง
สรุปแล้ว
อันนี้เฮ็ด
เขามีหน้าอยู่จักไรครับเนี่ย
หน้าทั้งหมดหาไรค่ะ
ไรมาขุดหนองจักไร
ขุดหนองนี่ประมาณไร่หนึ่งค่ะเพราะว่า3 บ่อเนาะค่ะ3 หนอง
บ่
ค่ะ
เอาดินไปไว้ไสครับ
เอาดินมาเฮ็ดโคกค่ะเอาดินขึ้นมาเฮ็ดโคก เพื่อมา
เป็นโคกที่เขาย่างเบิ่งวันนึงเนาะ
ค่ะแม่นค่ะ
ครับ
โอ้มีแนวอยู่แนวกินมันเนาะใหม่พร้อมเนาะพุ่นน่ะ
ครับน้ำใหม่ก็มีครับ
จ้า
อันนี้คือเกิดจากสวนหมดเนาะ
ค่ะแม่นค่ะเขาจะแปรรูปสินค้าเมื่อนี้ค่ะ
ครับ
พอคันเขาขายสดมันก็บ่ได้ราคาสามารถแปรรูปเนาะค่ะเขาก็เลย
อันนี้เขาเก็บกินได้เป็น
เฮ็ดน้ำไม่ส้ม
ตอนนี้หน่อไม้หนึ่งค่ะ
น้ำไม่หนึ่ง
หน่อไม้หนึ่ง
เก็บได้เป็นปีอยู่ครับ
ค่ะ
ครับ
เก็บกินไว้ได้โดน
ครับแปรรูปอาหาร
ค่ะ
ครับ
อันนี้เห็ดก็มีเห็ดเฟือง
ครับ
เห็ดฟาง
เฮ็ดฟาง
เห็ดฟางค่ะ
เห็ดฟาง
เกิดธรรมชาติบ่ต้องอันนี้
โอ้
บ่ได้ตอนนี้เขาบ่ได้ใส่อันนี้ดอกค่ะนี่
หน่วยยางใหญ่
บ่ได้ปล่อยเชื้อนะมันเกิดเองมัน
ค่ะ มันจะเกิดเองเพราะว่าเฮาอัน
ครับ
เอาฟางมาไว้บกอันคุ้มกกใหม่เนาะค่ะเฮามาอันนี้คุ้มดินคุ้มนา
ไปคุ้มดินเนาะ
ครับ
ดินจ้ะ ค่ะ
นะบัดนี้ผู้ใดสิถามบ่ครับพี่น้องมาเบิ่งงานนี่มีหยังสิถามบ่ครับนี่
อยากฝากไปฮอดผู้กำลังสิเฮ็ดว่าจั่งใดคะ
โอ้ค่ะคันเฮ็ดก็ดีค่ะเพราะว่าเฮาอย่างขี้ละเฮาก็มีอยากมีกินเนาะค่ะ เฮา ในครัวเรือนเฮามีกินในครัวเรือนเฮานะคะ
มีรายได้ มีรายได้ซุมื้อเนาะ
จะมีรายได้ซุมื้อค่ะอยู่นี่
นะสรุปแล้วของเฮาเนี่ยคือ มีที่ดินนี่ขุดหนอง เอาหนองไปเฮ็ดเอาขี้ดินนี่ไปเฮ็ดโคกเนาะ
จ้าไปเฮ็ด
ครับ
โคกนี่บนโคกก็ปลูกต้นไม้หาระดับ
โคก ค่ะ
ครับ
มีไม้หยังแหน่
ไม้ ย่างไม้ยุ่งไม้มะฮอกกานีค่ะกกดูกกแดงเนาะค่ะ
อืม อืม
ค่ะ
มีกล้วยมีหมดเนาะ
เป็น
ค่ะมี
ครับ
ไม้หาระดับ
ค่ะมีไม้หาระดับละค่ะ
ครับ ไม่หาระดับ
ค่ะ
ไม่สูงแล้วเนาะมีไม้กลางมันไม้กลางมีอย่างแน่
ค่ะ ก็มีพวกไม้ม่วงค่ะกกม่วงกกลำไยเนาะค่ะที่กินไม้กินผลนะคะไม้กลาง
ครับ ไม้เตี้ยก็จะเป็นพวกมะละกอพวก
ค่ะ
ครับ
อืม
ครับ
อ้าวบัดนี้หลังจากเฮ็ดแล้วมันดีขึ้นแน่เนาะ
ดีขึ้นค่ะ
กินอาหารปลอดภัยได้
แม่นค่ะอยู่ดีจะเฮ็ดอินทรีย์นะคะอินทรีย์เบิดเลยค่ะ
ครับ
อืมอืมอืม
ครับ
บ่ได้ใส่สารเคมีค่ะ
โอ้
ค่ะ
ได้เงินส่งลูกเรียน
ค่ะแม่นค่ะ
เรียนจบทุกคนยังนี่
<laughs>
<laughs> ยังอยู่ค่ะใกล้สิจบเบิดแล้วล่ะ <laughs> ยังขี้ไล่ก็บ่ได้เพิ่งธ.ก.ส.
ได้กันหมดแล้วเนาะ
ค่ะ <laughs> ก็เฮ็ดแนวนี้
สรุปแล้วก็คือเอาดินจากหนองไปอันนั้นไปปลูกผักปลูกหญ้าได้หมดเนาะ
ครับผม
ค่ะ
ได้เงินจากโคกโคกก็มีหม่องเลี้ยงปูเลี้ยงปลาแม่นบ่
ค่ะ ค่ะค่ะ
ครับ
แล้วก็เฮ็ดสร้างบ้านก็แม่น
ค่ะแม่นค่ะ
ในนานี่ก็เลี้ยงกบเลี้ยงปูเลี้ยงปลาในน้ำเนาะ
ค่ะแม่นค่ะ
ครับ
โอ้ครับอ่ะบนหัวหน้าว่าได้สิเพิ่มจังได๋นี่
ไอ้ สโลแกนให้ยังก่อ การเฮ็ดโคกหนองนาโมเดลน่ะนะ
จำได้บ่
นะว่า เพราะว่าอย่างเงี้ยก็ให้เงิน เฮาบ่ต้องไปหาเงิน
ครับ
โอ้ให้เงินแลนมาหาเฮาหั่นบ่คะโอ้เฮาบ่ต้องออกไปหาเงินให้เงินแลนมาหาเฮาค่ะ
นั่นล่ะ ครับ
อยู่นี่คิดจังซั่นแล้วก็เฮ็ดได้ค่ะ
แนวคิด
ค่ะ เฮ็ดตามแนวทางพ่อหลวงล่ะค่ะ
สโลแกนเนาะ ครับผม มันมีบางใดน้อยเนาะ ลำลาที่หนึ่งตัวที่ ลาลาลา
อ่ะ
ลา
ก็ พอสมควรนะครับจำพี่น้องที่จะ ได้มาชม เกี่ยวกับโคกหนองนาโมเดลนะครับที่เพิ่น ดำเนินกิจกรรมตามแนวทางที่พ่อหลวงร.9เฮา ได้พระราชทานไว้นะครับกับ สวนตาตุ๋ยยายกุลนะครับก็ได้น้อมนำมาเอามาเป็นแนวทางในเรื่องของการทำ ตามรอยพ่อนะครับตามรอย พระองค์นะครับก็จะเฮ็ดให้เฮามีอยู่มีกินเนาะพี่
ค่ะแม่นค่ะ
ครับ
ผม
ผม พร้อมพี่น้องเฮานะครับก็จะได้ลา จาก
ครับ
ครับ
ประกอบในโอกาสหน้า
ขอบคุณในโอกาสหน้าครับครับขอบคุณครับครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับ